กลับมารับชมไทยบันเทิงเช่นเคยนะครับ ไทยบันเทิงคลิปนี้พาไปชมเรื่องราวของเมืองลอยน้ำแห่งแรกของโลก เตรียมสร้างที่เกาหลีใต้ครับ และจะเสร็จสิ้นในปี 2025 ตลอดหลายปีที่ผ่านมาสถาปนิกและวิศวกรจำนวนมากได้พูดคุยถกเถียงกันถึงการสร้างเมืองลอยน้ำแห่งแรกขึ้น แต่ปรากฏว่าการนำแนวคิดในจินตนาการมาสู่โลกแห่งความเป็นจริง ถือว่าเป็นเรื่องยากครับโดยรัฐบาลท้องถิ่นแต่ละที่เองก็ไม่เต็มใจที่จะลงทุนไปกับไอเดียที่ทะเยอทะยานนี้ แต่ในที่สุดเมื่อประมาณปลายปี 2021 เมืองปูซานของเกาหลีใต้ได้ตัดสินใจทำให้โครงการนี้เกิดขึ้นจริง โดยได้ร่วมมือกับผู้ออกแบบโครงการอย่างโอเชียนิกและโครงการตั้งถิ่นฐานมนุษย์แห่งสหประชาชาติ จากรายงานระบุว่าเมืองลอยน้ำแห่งนี้จะครอบคลุมพื้นที่กว่า 469 ไร่ รองรับผู้อยู่อาศัยได้ประมาณ 10,000 คน โดยประกอบด้วยเกาะรูปทรงหกเหลี่ยมจำนวนมาก โดยแต่ละเกาะจะกินพื้นที่ราว 12.5 ไร่ และมีชุมชนอาศัยอยู่ราว 300 คน เกาะเล็กๆดังกล่าวจะถูกจัดให้อยู่รวมกันเป็นกลุ่ม กลุ่มละ 6 เกาะ รอบๆท่าเรือกลาง ซึ่งจะเกิดเป็นหมู่บ้านที่มีประชากรมากถึง 1,650 คน เมืองลอยน้ำจะได้รับการออกแบบให้เติบโตเปลี่ยนแปลงและปรับตัวได้ตามกาลเวลา โดยเริ่มพัฒนาจากย่านชุมชนสู่หมู่บ้าน และขยับขยายไปยังเมือง ซึ่งการออกแบบและแผนการขยับขยายของเมืองลอยน้ำยังไม่ถูกเปิดเผยเป็นที่แน่ชัด อีไตมาดามอม ผู้ร่วมก่อตั้งโอเชียนิกส์กล่าวกับสำนักข่าวอินไซเดอร์ว่ามันเพิ่งเกิดขึ้นที่ปูซาน เป็นสถานที่ที่ดีที่สุดสำหรับเราในการสร้างผลงานต้นแบบนี้ แต่นี่คือบางสิ่งที่เราหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเมืองชายฝั่งทั้งหมดทั่วโลก เนื่องจากชุมชนชายฝั่งทั้งหมดกำลังเผชิญกับความท้าทายอันใหญ่หลวงจากการเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเล เนื่องจากมันเป็นเมืองลอยน้ำ ดังนั้นมันจะลอยสูงขึ้นไปพร้อมๆกับระดับน้ำทะเล ซึ่งสามารถป้องกันน้ำท่วมได้ ในขณะเดียวกันก็ยังสามารถผลิตพลังงานน้ำจืดและอาหารได้ ด้วยระบบภายในเมืองเองทั้งหมด โดยมีกรงใต้เกาะที่ใช้เป็นที่เพาะเลี้ยงสัตว์ทะเลได้ ตอนนี้โอเชียนิกกำลังทำงานร่วมกับนักออกแบบท้องถิ่น เพื่อปรับแต่งเมืองลอยน้ำให้เข้ากับสภาพแวดล้อมท้องถิ่น โดยคาดว่ามีการนำเสนอผลลัพธ์ต่อทาง UN ในเดือนเมษายนปี 2022 สำหรับงบประมาณการก่อสร้างเมืองลอยน้ำคาดว่าอยู่ที่ประมาณ 200 ล้านเหรียญหรือประมาณ 6,600 ล้านบาท มาดามมอมกล่าวว่าเวลาการก่อสร้างทั้งหมดประมาณ 3 ปี นับจากปี 2021 ดังนั้นคาดว่าภายในปี 2025 เราจะได้เห็นเมืองต้นแบบนี้ในน้ำ นี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น โดยขณะนี้โอเชียนิกเองก็กำลังเจรจากับรัฐบาลอื่นๆ อีก 10 แห่ง เกี่ยวกับการสร้างเมืองลอยน้ำ ซึ่งบริษัทของเขาสามารถเสนอแนวทางการใช้ชีวิตในอุดมคติได้ โดยเฉพาะบริเวณเมืองริมชายฝั่งที่ได้รับผลกระทบจากน้ำทะเลที่สูงขึ้น นอกจากนั้นโอเชียนิกยังบอกในเว็บไซต์ของพวกเขาว่า เมืองลอยน้ำสามารถสร้างสำเร็จรูปได้บนฝั่ง และค่อยลากไปยังจุดสุดท้ายที่ต้องการได้ ซึ่งช่วยลดต้นทุนการก่อสร้างเป็นอย่างมาก และเมื่อรวมกับต้นทุนค่าเช่าพื้นที่ในมหาสมุทรที่ไม่ได้สูงมาก จะทำให้ราคาบ้านบนเกาะลอยน้ำมีราคาที่จับต้องได้นั่นเอง ขณะนี้ตัวโปรเจกต์เมืองลอยน้ำได้ดำเนินการสร้างตัวโครงสร้างลอยน้ำในโรงงานไว้แล้ว และพร้อมนำไปติดตั้งไว้บนพื้นผิวมหาสมุทรนอกชายฝั่งของปูซานตามที่กำหนดไว้ โดยตัวแพลตฟอร์มจะปรับระดับขึ้นลงตามระดับน้ำทะเล และแพลตฟอร์มหนึ่งจะมีขนาด 5 เอเคอร์ ราว 12 ไร่ สามารถสร้างบ้านให้ผู้คนอยู่อาศัยได้ 300 คน และความสูงของอาคารสูงสุดที่ 7 ชั้น แม้แพลตฟอร์มหนึ่งจะมีพื้นที่จำกัดแต่ทีมนักออกแบบได้วางโครงสร้างให้แต่ละแพลตฟอร์ม สามารถเชื่อมโยงกลายเป็นเครือข่ายขนาดใหญ่ ผ่านทางเดินและเส้นทางปั่นจักรยาน โดย B Jugging Gale Group บริษัทด้านสถาปัตยกรรมของเนเธอร์แลนด์ ซึ่งเป็นผู้ริเริ่มโปรเจกต์โอเชียนิกกล่าวว่า การที่แพลตฟอร์มสามารถเชื่อมโยงกันได้ทำให้สามารถต่อยอดขยายจากชุมชนขนาดเล็ก กลายเป็นหมู่บ้านขนาดย่อม จนกระทั่งกลายเป็นเมืองขนาดใหญ่ ทั้งนี้ในทางทฤษฎีเมืองลอยน้ำสามารถกลายเป็นมหานครขนาดใหญ่ ที่สามารถรองรับผู้อยู่อาศัยได้มากถึง 10,000 คน ภายในเมืองจะครบถ้วนไปด้วยโครงสร้างสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐาน แบบที่เมืองใหญ่ๆควรมีอย่างครบครัน และมีทุกสิ่งที่ควรจะมีตั้งแต่ร้านอาหาร Co-working Space ไปจนถึงฟาร์ม และพื้นที่สำหรับพักผ่อนหย่อนใจและสันทนาการ ยิ่งไปกว่านั้นเมืองลอยน้ำในโปรเจกต์โอเชียนิกสามารถเปลี่ยนและปรับตัวตามสภาพแวดล้อมได้ตลอดเวลา ช่วยให้กลายเป็นเมืองลอยน้ำที่สามารถอยู่อาศัยได้อย่างยั่งยืน ทั้งนี้ปูซานเมืองท่าขนาดใหญ่บริเวณชายฝั่งตอนใต้ของประเทศเกาหลีใต้ ถือเป็นหนึ่งในมหานครที่ได้รับความเสี่ยงจากการเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเล โดยในปีค.ศ. 2020 กลุ่ม Greenpeace เกาหลีใต้ได้ออกโรงเตือนว่ามหานครปูซาน โดยเฉพาะเขตชายหาดแฮอุนแด มีสิทธิ์หายไปจากแผนที่โลกภายในปีค.ศ.
2030 แม้จะยังไม่ได้จมน้ำ แต่ผลกระทบจากระดับน้ำทะเลที่เพิ่มสูงขึ้นก็เกิดขึ้นแล้ว โดยผลการศึกษาพบว่าในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาจนถึงค.ศ. 2020 ปูซานได้รับความเสียหายจากอุทกภัยที่เลวร้ายยิ่งกว่าที่อื่นในเกาหลีใต้ รายงานจากสื่อท้องถิ่นระบุว่าเมืองต้นแบบของโลกอนาคตแห่งนี้ เป็นเมืองที่ยึดหลักแนวทางการพึ่งพาตนเอง ที่บรรดาผู้อยู่อาศัยจะสามารถผลิตอาหารและพลังงานด้วยตัวเอง และที่สำคัญยังมีระบบจัดการขยะและของเสียแบบเสร็จสรรพทำให้เมืองแห่งนี้เป็นเมืองไร้ขยะอย่างแท้จริง ขณะที่พื้นที่ใกล้เคียงที่อยู่อาศัยจะได้รับการออกแบบให้เป็นที่สำหรับการเพาะปลูกเพื่อชุมชน มีการติดตั้งสิ่งอำนวยความสะดวกในการปลูกอาหารสำหรับเลี้ยงสัตว์และทำสวนปุ๋ยหมัก ในขณะที่ฟาร์มเลี้ยงสัตว์น้ำตั้งอยู่ในน่านน้ำโดยรอบ ในส่วนของแพลตฟอร์มที่ไม่ใช่พื้นที่ที่อยู่อาศัย ก็สามารถติดตั้งกังหันลมลอยน้ำและแผงโซล่าเพื่อใช้ผลิตพลังงาน หรือใช้เป็นพื้นที่ปลูกไผ่ที่ใช้เป็นวัสดุก่อสร้างบ้าน อาคาร หรือเฟอร์นิเจอร์ใหม่ ในกรณีที่ต้องการมีการขยายต่อเติมเพิ่มเติม ทั้งนี้บิ๊กบริษัทเจ้าของโปรเจกต์โอเชียนิกยังเปิดเผยอีกว่า ผังเมืองลอยน้ำแห่งนี้ยังสามารถผลิตน้ำจืดได้เอง เพราะมีโรงบำบัดน้ำเสียในสถานที่ต่างๆ รวมถึงระบบสำหรับรวบรวมจัดเก็บน้ำฝน ซึ่งทางสถาปนิกยังได้ออกแบบและสร้างเพื่อการใช้ยานพาหนะ ซึ่งทั้งหมดจะใช้พลังงานหมุนเวียนเป็นหลัก ตั้งแต่แท็กซี่ระบบไฮโดรฟอยล์ไปจนถึงเรือข้ามฟากที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ ซึ่งเชื่อมต่อละแวกใกล้เคียงกับส่วนอื่นๆของเมืองและแผ่นดินใหญ่ ด้านอีไทยมาดามมอม ผู้ร่วมก่อตั้งโปรเจกต์โอเชียนิกเปิดเผยว่า เมืองลอยน้ำต้นแบบของปูซานจะเสร็จสมบูรณ์ และพร้อมเปิดรับให้ผู้คนได้อยู่อาศัยภายในปีค.ศ. 2025 โดยนอกจากนครปูซานแล้วทางทีมงานได้มีการเจรจากับรัฐบาลอีก 10 แห่ง เพื่อทดลองติดตั้งและประยุกต์ใช้เทคโนโลยีเมืองลอยน้ำแบบปูซาน ขณะที่ทีมนักออกแบบเปิดเผยว่าข้างใต้แพลตฟอร์มลอยน้ำไม่ได้มีไว้เพียงแค่เพื่อให้อาคารสิ่งปลูกสร้างต่างๆ สามารถลอยอยู่บนน้ำได้เท่านั้น แต่ยังมีการติดตั้งแนวปะการังไว้ข้างใต้ เพื่อใช้เพาะปลูกสาหร่าย ทำฟาร์มหอยนางรม หอยแมลงภู่ หอยเชลล์ หอยตลับ โดยตัวฟาร์มได้รับการออกแบบมาให้สามารถทำความสะอาดน้ำและเร่งฟื้นฟูระบบนิเวศไปในตัว แถลงการของนายกเทศมนตรีปาร์คฮงจุน แห่งปูซาน แสดงความยินดีกับข้อตกลงที่เกิดขึ้น พร้อมกล่าวว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงที่ซับซ้อนที่เมืองตามแนวชายฝั่งต้องเผชิญ ดังนั้นจึงมีความจำเป็นต้องปรับวิสัยทัศน์ใหม่ที่ให้ผู้คนธรรมชาติและเทคโนโลยีสามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้ ส่วนไมมูนาโมชาริฟ ผู้อำนวยการ UN Habitat กล่าวว่าเมืองท่าปูซานนับเป็นเมืองในอุดมคติสำหรับการสร้างเมืองลอยน้ำต้นแบบที่ยั่งยืน โดยเมืองลอยน้ำแห่งนี้ถือเป็นส่วนสำคัญที่จะช่วยให้มนุษยชาติมีกลยุทธ์ในการปรับตัวเพื่ออยู่กับสภาพภูมิอากาศที่กำลังเปลี่ยนแปลงไป พร้อมย้ำชัดว่าแทนที่จะต้องต่อสู้กับน้ำ มนุษย์ควรเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับน้ำมากกว่า และนี่คือทั้งหมดของเรื่องราวเมืองลอยน้ำแห่งแรกของโลกที่เตรียมสร้างที่เกาหลีใต้ และจะแล้วเสร็จและได้อยู่กันภายในปี 2025 ครับ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ petmaya.com ครับ